สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับวันนี้พบกับผมโอ Car Butler นะครับและ
เบิร์ด Car Butler ครับผม
ครับวันนี้เราจะพามาดู H-1 นะครับ
ครับ
วันนี้เรามีรถเข้าใหม่ทั้งหมดห้าคันเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ห้าคัน ครับผมไปดูรายละเอียดกันเลยครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับคันแรกนะครับผมจะเป็น Hyundai Limited ชื่อก็ Limited อยู่แล้วครับผมมีทั้งหมดสามร้อยคันในตลาดคันนี้คือหนึ่งในสามร้อยคันนะครับแล้วความพิเศษสำหรับคันนี้มีอีกเยอะเลยด้วยของแต่งของเขามาแน่นๆเลยโช้คช่วงล่างออสซี่นะครับยางปียี่สิบเอ็ดประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับผมฟิล์ม ติดมาใหม่ สี่หมื่น กว่าบาท คันนี้ฮะรับประกันว่า Limited สมชื่อแน่นอนสวยกิฟไมล์น้อยครับไมล์หลักหมื่นไมล์แค่ห้าหมื่นเองราคาคันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ครับผมแล้วก็มาต่อกับคันนี้นะครับผมเป็น H-1 Elite เอ็ม ซี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้รถปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นรุ่น Elite ใส่จอหน้าจอเพดานกล้องมองหลังและมีประตูไฟฟ้าหนึ่งบานนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับแล้วก็คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้เราเรารับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับผมคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยเข้ามาดูก่อนได้นะครับและอีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็น H-1 Deluxe ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ก็มีความพิเศษเหมือนกันนะคันนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น หกหมื่น เท่านั้นนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะคันนี้ไม่ไม่ไม่ต่างกับคันนี้เลยฮะของแต่งล้นๆเหมือนกันครับไฟหน้าเป็นตัว แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี ประตูไฟฟ้าสองข้างเพราะว่าเป็นรุ่น Deluxe นะครับผมมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับและคันต่อไปเดี๋ยวให้น้องเบิร์ดดูต่อเลยครับผม
ครับผมมาถึงสองคันสุดท้ายนะครับผมของเราเนี่ยจะไล่มาตั้งแต่ปีสูงจนมาถึงปีกลางๆนะครับสองคันนี้ปีเดียวกันสองพันสิบสี่นะครับผมสำหรับคันนี้ รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมคันนี้สีดำเป็นตัว Deluxe นะครับผมก็โดยรวมแล้วรถมีช่วงล่างมีโช้ค Profender มานะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน รถมือเดียว ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับผมแต่ย้ำรถเข้าศูนย์ตลอดมี book service ครบทุกคันนะครับผมส่วนมาถึงคันนี้ คันนี้ก็ปีเดียวกันสีบรอนซ์นะครับผมตัวเดียวกัน Deluxe คันนี้รถมือเดียว คันนี้อยู่ที่ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมต่างจากคันนี้หมื่นหนึ่งแต่ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับผมรถมือเดียวเหมือนกันของเราทุกคันเข้าศูนย์ตลอด คันนี้มีประตูไฟฟ้าข้างหนึ่งนะฮะพรีเมียมหน่อยมีโช้ค สี่ต้นเลยของแต่งนุ่มๆออกไปการันตีความนุ่มทุกคันอยู่แล้ว นะครับผมทั้งสองคัน ทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมดห้าคันที่เรา present ไปนะครับผมส่วนราคาของแถมรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวติดต่อกับน้องเซลได้เลยนะฮะติดต่อที่ Car Butler เพจ ไลน์แอดหรือว่าช่อง YouTube อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดถูกใจพวกเราด้วยนะครับผมให้กำลังใจพวกเราด้วยสวัสดีครับ